ชาขาวรสผลไม้เพียวริคุ สดชื่นเต็มรสผลไม้
ก็จีไปถ่ายละครแล้ว โอ้โห วันนี้คือแบบ เธอพลาดมากอะดูข้างหลังนี่ตั้งจังตั้งวันนี้ที่แท้ทรูนี่คือช่วงเสร็จโจรค่ะ สวัสดีค่ะคุณเบนสวัสดีค่ะคุณเบน
สวัสดีครับ
ในเวลาที่มีเธอฉันไม่เคย
ถามก่อนเลยเออร้านเปิดมานานยัง
เพิ่งจะเปิดมาสามเดือนเองครับ
เรือเปิดมาสามเดือน อันนี้เป็นธุรกิจแรก
เป็นธุรกิจที่สองที่สามแล้วครับ
อ๋อเหรอคะตอนนี้ทำอะไรมาก่อนนะ
ตอนนี้ผมช่วยที่บ้านอยู่เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ
เหรอคะทำเกี่ยวกับอะไรกัน
เกี่ยวกับฟันปลอมนะครับ
ถามจริง
ไม่ทราบว่ายายใส่บ้างไหมครับอู้อันนี้ต้องใส่ต้องต้องใส่บริดจ์นะครับตรงนี้
เป็นคนพูดมากถ้าเกิดเอาฟันปลอมมาแช่น้ำฟันปลอมจะพยาบพยาบอย่างนี้ครับ หรือเราจะไปคุยหรือเราจะไปที่ทำธุรกิจฟันปลอมไปเลยนะครับเพราะว่าชาบูมันพ่อค้าชาบูนี่มีหลายเจ้าพ่อค้าฟันปลอมยังไม่มีเลย
เป็นเป็นรายเป็นรายการอีกช่วงหนึ่งก็ได้ครับ
แล้วก็ดูดูจำดู
ไม่รู้จะคิดว่าช่วงอะไรดี
ดู ดูจำเป็นกว่าด้วยอ่ะเมื่อเป็นชาบูมันก็จะนุ่มๆ
ใช่ครับ
จำได้ไหมคะถึงฟันหายไปก็ยังทานได้อยู่
ทานได้ครับ
ได้ใช่ไหมคะ
กลืนเข้าไปเลยก็ได้ครับ
กลืนเข้าไปเลยก็ได้เหรอคะอายุเท่าไหร่เหรอคุณเบน
ตอนนี้สามสิบกว่าแล้วครับ
ถามจริงกว่าเท่าไหร่อ่ะ
ครับ สามสิบเจ็ดครับ
จริงเหรอ
ครับ
เด็กกว่ากูเด็กกว่ากูปีเดียวเองอะนอกจากหลักฟันปลอมแล้วคุณเบนทำอะไรอีกอะ
ก็จะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอีกสักอย่างหนึ่งก็เลยมาทำเป็นร้านอาหารเป็นชาบู
อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งเราคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีฝีมือทางด้านการทำอาหาร ก็เลยอยากจะทำธุรกิจที่มันง่ายๆ ก็คือให้ลูกค้าทำเอง ให้ลูกค้าต้มเอง
อ๋อ
แล้วเราก็เตรียมวัตถุดิบให้
วิธีเออสำเนียงการพูดครับของคุณเบนนี่มันเป็นพระเอกลิเกมาก่อนเลยนะฮะเนอะเอ้ยความแบบ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับ
มีความแบบ รูปเสียงก็มีความอ้อนอยู่ในทีนะพูดจะเหมือนนี่นึกออกแล้วเหมือนแบบเหมือนออฟสุพนัทนะเหมือนออฟกระลอกอะเนาะ หน้าก็เหมือนนะพูดก็เหมือนออฟออฟกระลอกเนาะพูดก็คล้ายๆเนาะออฟกระลอกเนาะเหมือนออฟสุพนัทเนาะอยู่ทนอยู่นานอยู่นานแล้วยังอยู่ทนแถวนี้เป็นบ้านคนเหรอเป็นย่านที่อยู่อาศัยเหรอฮะ
เป็นย่านที่อยู่อาศัยซะเยอะแล้วก็มีพนักงานออฟฟิศมากินบ้างแล้วก็มีโรงเรียนด้วยครับ
เหรอ ก็คือตรงฝั่งตรงข้ามเด็กจันหุ่นเหรอคะเดี๋ยวในจันหุ่นอำเภอ
ใช่ครับ ครับจะ แถวนี้ก็จะมีของกินเยอะนะครับมีของกินดังๆเยอะถ้าเกิดว่าไปดูตามรีวิวแต่จะเป็นแบบเป็นพวกสตรีทฟู้ดเป็นพวกของกินตั้งข้างถนนนะครับ
อ๋อเป็นสตรีทฟู้ดดังๆก็คือสตรีทฟู้ด ไม่ดังนะอยากให้ร้านชาบู
ให้ให้ดังกว่านี้ครับ
ดังกว่านี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ร้าน Shabuku ดังบ้าง Shabuku คุณ คุณคุณคุณ
เบนครับ
แหมยังก็รู้นะเพราะเป็นคนจำชื่อคนไม่ค่อยได้
อันนี้จะเป็นเนื้อ import จากออสเตรเลียนะครับ
อืมเป็นเนื้อ import จากออสเตรเลียก็เป็นเนื้อของนิโคลคิดแมนนะครับ
เนื้อนี้จะมีมันแทรกนิดหน่อยนะครับ
มีมันแทรกนะครับ
ก็จะอร่อยนุ่มครับ
นี่ก็ชอบมากเป็นคนชอบทานของมัน
บางคนเขาจะเอาไปจิ้มจิ้มกับไข่อย่างนี้นะครับ
อ๋อเหรอฮะแต่ไข่ก็ตีก่อนตีไข่ก่อนนะคะ อันนี้สวยนะ
เนื้อใบพายเนื้อลิปอายเนื้อออสเตรเลียครับ
เหรอฮะมีเนื้อลิปอายและมีเนื้อลิปออยไหมคะพอดีอยากจะชอบเพลงเอ่อลมบะจอยกับดูไหม
ร้านนี้พี่รู้ไหมครับว่าอะไรครับ
อันไหนคะหอยแมงภู
อ๋อรู้จักหอยด้วยเหรอครับ
่ รู้จักหอยค่ะแต่ว่าไม่ชอบค่ะเพราะว่ามันมียังมียังมีติดอยู่ค่ะ
เด็กเล็กที่นี่เราทานฟรีนะครับ
จริงเหรอฮะ
ไม่ทราบพี่ป๋อมแป๋มสูงเท่าไหร่ครับถ้าเกิดสูงไม่ถึงร้อยสิบจะทานฟรีเลยนะครับครับ
จริงเหรอฮะ หรองั้นเดี๋ยวเข้ามาจากเข้ามาในร้านใหม่ดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเบน
สวัสดีครับ
น่าจะสูงไม่ถึงร้อยสิบนะคะอยากจะทานฟรีจังเลย คุณ
เบนครับ
มัธยมเรียนที่ไหนคะมัธยม
เรียนที่บดินทร์ครับ
แล้วที่บดินทร์ได้มีเพื่อนด้วยไหมคะ
มีครับ
มีเหรอคะเต้ยจรินพรเคยเจอไหมคะ
เคยเจอจากเจนนี่ครับ
เจนโพสุวรรณเหรอ
ครับ
อ๋อใช่ใช่เอ๊ะแต่เจนนี่รุ่นพี่ใช่ไหม
เจนนี่เป็นรุ่นน้องครับ
เขาแบบเจนนี่ปาหนันนะ เจนนี่ปาหนันเรียนเยาวองอ่ะ เจนนี่เจนนี่แบล็คพิงค์เนี่ยเหรอคะ แบล็คพิงค์เป็นรุ่นพี่ของเจนนี่แบล็คพิงค์เหรอคะ
เจนนิเฟอร์ครับ
เจนนิเฟอร์คิมเหรอคะ
โลเปสครับ
โลเปสเหรอคะ โอ้ ตายอ๋อเจนนิเฟอร์โลเปสเล่นบดินทร์เหรอคะ
ใช่ครับ
ตาย Let's get down คุณ
เบนครับ เดี๋ยวจะติดป้ายชื่อตรงนี้แล้วนะครับ
เป็นโรคจำชื่อคนไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชมอันนั้นป้าแปะ
ป้าเป็ด
ใช่บอกว่าตัวเองน่าเหมือนปอกเปียธิดา
ป๋อมแป๋มหน้าเหมือนใครครับ
มีเวลาสักสองสามชั่วโมงไหมนะคะดิฉันจะสาธยายให้ครบดิฉันจะสาธยายให้ครบทุกคนเลยนะครับ
จิ้มซอสด้วยนะครับ
ต้องจิ้มซอสด้วยเจ้าคิดเจ้าการเหมือนกันนะคะเราเนี่ย
มันจะได้ครบทุกอรรถรสไงครับ
อ๋อค่ะ ครบทุกอรรถรสเหรอคะโอ้ย ตรงซอยอรรถรสคือตรงซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า
อย่าโฆษณาร้านตัวเองสิครับเอาร้านนี้ก่อนนะครับ
ฝากร้านหน่อยว่าร้านอยู่ตรงไหนเปิดวันไหนอย่างไรแล้วก็เชิญชวนด้วยสโลแกนที่ เย้ายวนให้คนมา
ครับก็ร้าน Shabuku สาขาห้วยขวางจันหุ่นนะครับอยู่ในย่านห้วยขวางอยู่หน้าปากซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญยี่สิบเก้านะครับตรงข้ามกับโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญนะครับเปิดตอนเที่ยงถึงสี่ทุ่มครับเปิดทุกวันนะครับแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์มีราคาเริ่มต้นสองเจ็ดเก้านะครับ
อ่าเรียนเชิญมาเจอกันนะคะที่ Shabuku ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มีคำถามคำไหน ให้เธอต้องตอบ